สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับเด้อ โต้งฟางซิ่งนะครับ นี่ก็จะมารีวิวครับ รีวิวว่า 150,000 ก้อนผ่านไป มีการซ่อมบำรุงตัวใดแน่ครับนี่ ผมก็สิลำดับให้เบิ่งครับเด้อ จะลำดับให้เบิ่ง ก็ตัวนี้ก็ใส่มาครับ มาเป็นเก่านอกครับเด้อ เป็นเก่านอกครับ เป็นเก่านอก นี่ก็ย่างเดือนที่ 11 ครับ ย่างเดือนที่ 11 แต่ว่าปีนี้ครับ การอัดบ่ได้ต่อเนื่องครับ อัดบ่ได้ต่อเนื่อง ก็รวมๆ แล้ว 11 เดือน ก็น่าจะได้ทำงานจัก 9 เดือนครับ 9 เดือน นี่ก็เป็นสภาพที่ใช้งานครับ ใช้งานมื้อสุดท้ายครับ มื้อสุดท้ายนี่คือว่าก็บ่ได้ทำความสะอาดครับ บ่ได้ทำความสะอาด มันก็จะเปื้อนแน่ครับ มันก็จะเปื้อนแน่ เอาแบบเดิมๆ ครับเนาะ แบบเดิมๆ นะครับ ผมก็ถ่ายจากนี่ครับเด้อ จากไอ้โทรศัพท์มือถือครับ ความคมชัดก็สิบ่คือในมืออาชีพเพิ่นเนาะ นี่ครับ นี่ก็อันดับต้นๆ ครับ อันดับต้นๆ เลยก็คือว่า หนึ่งครับ หนึ่ง นี่คือว่าคือได้ซื้อครับ คือว่าผ้าเบรกชุดมัดครับ ผ้าเบรกชุดมัดที่ซื้อไปครับ แล้วก็ตัวลำเลียงเชือกครับ นี่ก็คือว่าดึงออกมาขาดหลุดครับ หลุดเลย สาเหตุที่หลุดนี่คือว่าเกิดจากหยังครับ เกิดจากว่าพื้นที่ครับ พื้นที่จะบ่ค่อยดี จากกระดอนครับเนาะ แล้วเรากระดอนปั๊บ เฮ็ดให้เชือกอยู่ในตำแหน่ง อาจจะนอนแน่ ตะแคงแน่ครับ แล้วก็ม้วนมาครับ เป็นปม เป็นปมครับ แล้วก็ดึง แล้วก็จะบ่ผ่านตัวรีดเชือกครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นปมขาดครับ แล้วก็เป็นกระจุก ดึงปั๊บ ก็เฮ็ดให้ตัวนี้ครับนี่ หลัก เอิ้นว่าสลัก เป็นหลักชุดมัดครับ เป็นหลักชุดมัด ก็ผมว่าซ่อมบำรุงไปก็อยู่ที่ราคาก็หลักร้อยครับ หลักร้อย หลักร้อยครับ อันนี้คือว่าพัดลม พัดลมเป่าตัวนี้จะคือว่าเสียครับ เสีย คือว่าอาจจะช็อตหรือตรงใดครับ ก็การปัดการหยัง การเป่าฝุ่นก็จะบ่ดีครับ จะบ่ดีครับ มีแต่ฝุ่นครับ อันนี้ก็เป็นการใส่น้ำมันนะครับเด้อ เพราะว่าเฮาบ่ได้เช็ดครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก บ่ได้ทำงานครับ บ่ได้ทำงาน ก็เลยว่าบ่ได้ ทำความสะอาดครับบ่ได้ทำความสะอาด นี่แล้วก็การตัวรีดเชือกครับ ส่วนหลายแล้วโดยทั่วไปแล้วก็นี่ครับนี่ อันดับต้นๆคือว่า เฮ็ดจั่งใดให้ก้อนเฟืองงามครับ ตัวนี้ครับนี่การดึงลงมาให้มันตึงๆมือ ตึงๆมือครับเท่าๆกัน ถ้ามันตึงเกินเราก็คลายออกครับคลายออก คลายครับแต่ว่าถ้ามันหลวมจัดไปการมัด จะบ่เป๊ะครับจะบ่เป๊ะจะหลุดบ้างครับจะมีหลุดแน่ครับ จะมีหลุดแน่ครับมันจะบ่แน่นอนครับเพราะว่ามันหลวมโพดครับ แล้วก็ตัวนี้ครับนี่ตัว ที่จริงแล้วส่วนหลายเขา เจ้าเห็นส่วนหลายทุกเครื่องเขาจะเอาไว้ฝั่งนี้ครับ การโน้มกันหยังก็ จะบ่ทอฝั่งนี้ครับเพราะว่าฝั่งนี้มันก็การให้โตครับจะดีครับจะดีกว่ากัน นี่คือว่าแต่ว่านี่บ่ได้เปลี่ยนครับคือว่าสับข้างครับอันนี้ข้างเพิ่นอยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วก็เพิ่นก็จะได้ถู เพิ่นก็ได้ถูแล้วก็เฮ็ดให้เป็นร่องครับนี่ก็เลยสับเปลี่ยนครับสับเปลี่ยน แล้วการมัดการหยังจะดีกว่ากันครับ แล้วก็การซ่อมบำรุงครับก็มี ที่ว่า150,000ก้อนผ่านไปมีซ่อมตัวใดแน่ ก็มีบูชครับมีบูชตัวนี้ อันนี้คือว่าผมเอาน้ำมันเครื่องใส่เนาะน้ำมันเครื่องน้ำมัน แล้วก็มันก็สิ เปื้อนครับมันก็สิบ่เบิ่งแล้วมันก็สิบ่สวยงามครับ ก็มีนี่ครับ ก็มีตัวนี้ บูชครับถอดออกมาแล้วก็มันจะเป็นบูชทองเหลืองครับอัดเข้าไปครับเฮ็ดเข้าไปนี่ก็ ซ่อมอยู่หลักร้อยครับหลักร้อย ซ่อมอยู่หลักร้อยครับ แล้วก็ การมัดการหยังก็ดูแลครับก็ บางทีมันก็ตัดเชือกบ่เบิดครับเนาะ ตัดเชือกบ่ขาดก็มีเราก็ ถอดออกมาครับใบมีดจะมีใบมีดที่อยู่ฝั่ง ทางในครับจะอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้เราก็ ขันออกมา แล้วก็มารับใหม่ครับรับใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวบีบนะครับ ตัวบีบเชือกนะครับเนาะเราก็หมุนเข้าไป แต่ว่ามัน พูดถึงว่าถ้าเกิดว่า มัดหลุดหรือจั่งใดครับเราก็หมุนตัวนี้เข้าไปครับหมุนเข้าไปจักเกลียวสองเกลียวนี่แหละครับแล้วก็ ปรับตั้งไปเรื่อยครับปรับตั้งไปเรื่อย นี่คือว่า แล้วก็ อันดับ ต่อไปครับการซ่อมบำรุงมีตัวใดแน่ครับ ก็มีครับตอนนี้มาเบิ่งทางหน้าครับ มาเบิ่งทางหน้า ตัวนี้ ก็มีคือว่าเป็นบูชครับเนาะเป็นเขาเอิ้นไอ้ ซูเปอร์ลีนครับซูเปอร์ลีนก็ใส่เข้าไปครับเปลี่ยนเข้าไปตัวหนึ่งก็บ่แพงครับก็บ่แพงปานใด ก็จะอยู่ตัวหนึ่งก็60 70 80 บาทนี่ครับแล้วแต่บางร้านครับเนาะ นี่ครับ ที่ผมมาอยู่นี่ อันดับแรกเลยคือว่า ตัวนี้ครับนี่ เขาเอิ้นว่าขนมกงครับ ขนมกงจะมีลูกปืนอยู่ครับ จะมีลูกปืนอยู่สี่ห้าตัวหกตัวนะฮะ ก็แตกครับ แตก พอแตกปั๊บ โอ้ แดด แดดครับเนาะ เอานี่ซั่นก็เบิ่งฝั่งนี้ครับ เบิ่งฝั่งนี้ก็ได้ พอแตกปั๊บนี่ก็เฮ็ดให้เฮา มันก็ต้องรื้อครับ ต้องรื้อออกมาแล้วก็ใช้เวลาเติบเลยครับ แล้วการปรับตั้ง ถ้าบ่ได้จังหวะ ก็ตั้งบ่ได้ครับ ก็อัดบ่ได้ ก็นี่คือว่าก็ให้ช่างมาครับ ก็ให้ช่างมาปรับตั้งให้ นี่ก็เสียไปอยู่ประมาณ รวมๆค่าช่างแล้วก็อยู่ประมาณ 4,000 ครับ 4,000 นี่ก็คือว่าการซ่อมบำรุงตัวหนึ่งครับ การซ่อมบำรุงตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัวฟรีครับเด้อ ตัวฟรีครับ เดี๋ยวครับ ตอนนี้เดี๋ยวเอาเป็นตัวล่าสุดครับนี่ ตัวล่าสุดก็เป็นลูกปืนตัวนี้ ลูกปืนตัวนี้ครับ คือว่าแตกครับ แตก สาเหตุที่แตกเกิดจากหยัง ก็บ่ได้เกิดจาก มันเกิดจากการบกพร่องของตัวเฮาเองครับ ก็คือว่าสิเป็นตัวนี้ครับนี่ สิเป็น มื้อนั้นผมเอา 40 อัดครับ เอา 40 อัด ตัวนี้มันจะไปถูกันครับนี่ นี่ครับ นี่ ตัวนี้จะไปถูกันกับระหว่างนั่นลูกปืนพอดี เฮ็ดให้แตกครับ เฮ็ดให้แตก ผมว่า ผมเอา 40 อัดครับ แต่ว่าผมเบิ่งแล้ว งานผมอยากเข้า งานเข้าอยู่อันหนึ่งนะครับเด้อ ตอนนี้เบิ่งแล้ว ก็อาจจะเป็น น่าจะเหยียบหยังสักอย่างครับ ยางรั่ว เพิ่งเห็นนี่แหละครับ ตัวนี้ก็เป็น L47 ครับ L47 โอ้ เพิ่งเห็นเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็ซ่อมอยู่ เดี๋ยวกลับมาตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซ่อมอยู่หลักร้อยครับ หลักร้อย ก็บ่เท่าใด แต่ว่าก็มีคือว่าซื้อมาไว้สำรองครับ ซื้อมาไว้สำรอง เราก็จะมีชุดลูกสูบครับ โอ้ แดดนี่เนาะ เบิ่งบ่ค่อยดีครับเด้อ ลูกสูบก็มีเปลี่ยนลูกปืนครับ ลูกปืนรางครับ ก็เปลี่ยนลูกปืนรางก็หลักร้อยครับ หลักร้อย ตอนนี้ก็มีอีกชุดหนึ่งครับ ชุดหนึ่งก็จะเป็นเอิ้นฟรีครับ ฟรี มันจะอยู่นี่ครับ นี่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะหลุดครับ ตัวนี้หลุด เบิ่งเห็นบ่เนาะ ตัวนี้มันหลุดครับนี่ ก็ซ่อมอยู่ ถ้าจำบ่ผิดนี่ ซื้อลักมาครับ ซื้อไส้มา ราคา 1,000 กว่าบาทครับ 1,000 กว่าบาท นี่แหละครับ ก็เป็นเบื้องต้นครับ เบื้องต้นที่ว่า อัดมาแล้ว150,000ก้อนว่าซ่อมบำรุงตัวใดแหน่ ก็ซ่อมอยู่หลักพันครับหลักพัน ก็ซ่อมอยู่หลักพัน สำหรับว่าการ เฮ็ดจั่งใดให้ก้อนงามก้อนตรงก้อนงามครับ อันดับต้นๆก็คือว่าใบมีดครับใบมีดต้องหมั่นในการ ลับครับต้องลับใบมีดครับอันนี้ก็คือว่าสภาพ ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดเนาะครับเนาะ ก็คือว่าใบมีดครับต้องหมั่นครับ อย่างน้อยก็อย่างนั้นก็ถ้าเรามีเวลาเราก็ 5,000 ก้อนครับ 5,000 ก้อนก็ จะรับทีหนึ่ง แต่ก็อย่าให้เกิน 8,000 ก้อนครับ เพราะว่าผมจะมี ใบมีดไว้สำรองครับเนาะก็มีไว้สองคู่ ก็ถ้า 5,000 ก้อนก็อัดอยู่ถ้าช่วงงานเร่งๆก็อัดอยู่ประมาณจัก3 มื้อครับ3 มื้อมื้อละ1,000กว่าก้อน1,000กว่าก้อนตีไป4 มื้อครับ4 มื้อเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง ถ้ามื้อใดถ้างานช่วงงานเร่งหน้าแล้งอะมื้อละ1,000กว่า1,000กว่า 1,500 1,600 1,700 1,800นี่ก็ 1,800 ก้อน 1,700 ก้อน1,000กว่าก้อนนี่ก็
อะไรลงล้อแล้ว
3 มื้อ4 มื้อครับ4 มื้อเปลี่ยน ถ้าช่วงไหนที่งาน เป็นพื้นครับเป็นพื้นก็มื้อละ1,200 1,300นี่ก็อยู่ประมาณจัก 7-8,000 ครับก็ รับทีหนึ่ง ก้อนจะสวยครับก้อนจะตรงเหลี่ยมเป็นกล่องครับ แล้วก็ตัวปรับเพราะว่าตัวนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับเพราะว่าก็ยังบ่ทันได้ นี่ก็บ่มีหยังหลาย เฮ็ดจั่งใดให้เชือกตึงเชือกงามก็อยู่ตรงนี้แหละครับการปรับตั้งตัวนี้ แล้วก็สับเปลี่ยนครับถ้าเป็น1 1 2 4เนาะบางเครื่องบางส่วนหลายจะอยู่ฝั่งนี้ครับตัวสปริงโน้มเชือกครับจะอยู่ฝั่งนี้ ให้สับมาไว้ฝั่งนี้ครับการดึงการหยังจะดีครับจะดีกว่ากัน แล้วก็มีซื้อตัวนี้ครับมีซื้อสปริงตัว ดักก้อนฟางตัวดักเฟืองเนาะก็มีซื้ออยู่สามตัวครับ สามตัวตัวหนึ่งก็บ่แพงครับ นี่แหละครับก็ น่าจะเบิดแล้วครับเบิดแล้วในส่วนของ การซ่อมบำรุงครับก็ รวมๆแล้วก็ได้จ้างช่างมา ครั้งหนึ่งครับครั้งหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็มีแต่ซ่อมเองครับซ่อมเองก็มีการปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญครับที่เพิ่นเคยใช้ก่อนปรึกษาอาจารย์แหน่นะครับก็สอบถามทางเฟซทาง LINE ครับ เพิ่นก็แนะนำมาตรงใดที่ว่า เราเฮ็ดบ่ได้อีหลีก็เพิ่นจั่งค่อย เอาแค่ว่าเราแบบสุดริมแล้วครับคือว่าบ่ไหวแล้ว ก็คือว่าให้เพิ่นมาเบิ่งให้ครับเพิ่นก็เอาคิดค่าเป็นค่าเหนื่อยค่าแรงเพิ่นเนาะตามระยะทางครับ เอาละครับเอาละครับตอนนี้ก็ ฝากไว้นะครับเด้อนี่ก็ การบำรุงรักษาก็ง่ายๆครับง่ายๆง่ายๆครับ แล้วก็ ข้อควรระวังจั่งใดก็ ที่สำคัญนะครับที่สำคัญคือว่า ซื้อติดไว้นะครับนี่ ชุดนี้ครับซื้อติดไว้เพราะว่าเก่านอก มามันก็เขาบ่ได้เปลี่ยนให้เนาะเฮา ก็ซื้อเปลี่ยนเองครับ ซื้อมาไว้สำรองไว้ครับเพราะว่า ถ้ามันเบรกชุดมัดบ่อยู่แล้วจะบ่มัดครับ แล้วมันก็จะเย็บบ่อยู่แล้วก็สิ เชือกก็บ่มัด ตัวนี้ก็จะดิ้นแรงครับดิ้นแรง ดิ้นแรงแล้วก็ถ้าซื้อตัวนี้มาปั๊บเราก็บีบเชือกครับไล่เข้าไป ไล่เข้าไปไล่เข้าไปครับ เราก็ปรับตั้งไล่เข้าไปเรื่อยเรื่อยๆครับก็อัดไปเรื่อยเบิ่งไปเรื่อยครับ นี่แหละครับง่ายๆครับง่ายๆ เอาละครับเด้อฝากไว้ด้วยนะครับเด้อ MF124 ครับครับการดูแลแล้วก็การซ่อมบำรุงครับ มีหยังก็สอบถามได้ครับติดต่อสอบถามได้ติดตามได้ทาง Facebook ก็โต้งฟางซิ่งครับโต้งฟางซิ่งครับ เอาละครับเอาละครับตอนนี้ก็คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ครับพบพ้อกันคลิปใหม่แล้วครับเด้อ